คือได้ดูกับตาตัวเอง แล้วก็ดูตอนนั้นทำ reaction พร้อมกับพี่โบ๊ทด้วย ก็คือกรี๊ดกันลั่นลั่นบ้านนะคะ ตอนตีสี่คือแบบโอ้โห น้ำตาไหลร้องไห้ คือดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าปลื้มใจ
เกาะติดเชลซี special วันนี้นะครับโอ้โหอาจจะไม่เกี่ยวกับข่าวเชลซีนะครับแต่แน่นอนครับวันนี้เนื่องในวันแต่งงานนะผมของพี่โบ๊ทแล้วก็พี่เอิร์นนะครับซึ่งถือว่าพิเศษจริงๆนะครับผมช่องของเราเองนะผมก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักเชลซีด้วยนะครับวันนี้แก๊ปเลยนำเทปนะผม rerun การสัมภาษณ์นะผมพี่เอิร์นรภีลักษณ์นะมาฝากแฟนๆเชลซีกันนะครับ
ค่ะก็เออนะคะรภีลักษณ์ค่ะ ก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ก็เริ่มเข้าสู่อ่าวงการฟุตบอลนะคะ ตอนที่อ่าจบเรียนจบนะคะ แล้วก็เป็นดีเจมาก่อนเนาะ ก่อนหน้านี้เป็นดีเจจัดรายการออนไลน์มาก่อนนะคะ ใน Talk Talk แล้วก็อ่าพอจัดรายการมาเนี่ย เราก็เจอ ลูกเพจหลากหลายแบบนะคะ ยูทหลากหลายแบบ เขาก็ถามว่าเออชอบฟุตบอลไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังเป็นผู้หญิงธรรมดา เราก็ไม่ได้รู้จักฟุตบอลหรือว่าติดตามฟุตบอลอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จัดรายการเรื่อยๆ แฟนคลับเข้ามาถามเรื่อยๆว่าติดตามฟุตบอลไหมชอบใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จนรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราต้องลองที่จะดูฟุตบอลบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักทีมไหนเลยค่ะพอวันนั้นเนี่ยเปิดมาเจอเป็นเชลซีเนี่ยจำได้เลยว่าปีตอนปี สองพันสิบหก เปิดมาเจอตอนนั้นเป็นยุคของคอนเต้ เปิดมาเป็นเชลซีเจอแข่งกับแมนซิตี้นะคะ ตอนนั้น แล้วก็ เชลซีเนี่ยโดนแมนซิตี้นำอยู่ตอนนั้นนะคะ หนึ่งศูนย์ ซึ่งเราก็ยังดูอยู่ว่า เอ๊ะ มันเล่นกันยังไง หรือว่านักเตะใครอะไรยังไงก็ยังไม่รู้จักนะคะ แล้วก็มาเห็นนักเตะคนนึงยิงตีเสมอให้กับเชลซีได้ในตอนนั้นก็คือคอตต้า ก็เลยติดตามนักเตะคนนี้มาตั้งแต่ในตอนนั้นเลยค่ะ แล้วก็เริ่มทำเพจ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะมาเป็นเชียร์บอลกับเอิร์นนะคะ ก็เป็นเพจที่ชื่อว่าดูบอลกับเอิร์นมาก่อน ซึ่งเพจนั้นก็ทำมาประมาณอ่าสามปีน่าจะได้สามปีนะคะ แล้วก็ได้แยกทางกับเพื่อนร่วมงานก็คือทีมงานนั่นเอง แล้วก็ออกมาสร้างเพจของตัวเองแบบจริงๆจังๆ ก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นเชียร์บอลกับเอิร์นจนถึงทุกวันนี้ค่ะ มีการสอนเป็นของเอิญจะเป็นนิเทศศาสตร์บูรณาการนะคะ ก็จะมีการสอนทั้งเขียนข่าวอ่านข่าวนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพตัดต่อทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งก็จะเรียนผสมผสานกัน แต่อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหน ทางเอิญเนี่ยคือเอิญชอบในเรื่องของการที่จะเขียนข่าว ก็ไปฝึกงานทางด้านของการเขียนข่าวนะคะ ฝึกงานที่ เอ็น บี ที ก็เกี่ยวกับการเขียนข่าว การประกาศข่าวนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เราซึมซับในเรื่องของการพูดการพบปะกับผู้คน การเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น อินฟลูเอนเซอร์ นะคะ ก็คือ อ่า ทำงานเพจสายฟุตบอล แล้วก็ทำงานร่วมกับทาง Chelsea Official แล้วก็ทำงานร่วมกับสิงห์ Corporation ก็คือเวลามีงานหรือว่าเวลามีอะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอลเชลซีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเราไปเป็น อินฟลูเอนเซอร์ ในการร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ จริงๆอ่ะเอิญมีนักเตะในดวงใจห้าคนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เอ่อยุคเริ่มแรกๆเลยก็จะเป็นคอสต้านะคะ
ครับ
ชิรูอะไรอย่างเงี้ย อาซากองเต้นะคะ
ครับ
แล้วก็พูลิสิต แต่ถ้าชื่นชอบที่สุดอ่ะก็จะเป็นพูลิสิต เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอิญเพิ่งมาแบบดูจริงๆจังๆมันก็ช่วงหลังๆ แล้วก็พูลิสิตเนี่ยคือเอิญประทับใจฟอร์มที่ว่าก่อนที่จะย้ายมาเชลซีแกอยู่ดอร์ทมูลด์มาก่อน แล้วก็เคยเป็นกัปตันทีมให้กับอเมริกาด้วย ก็รู้สึกว่าเอ้ยอายุเท่านี้เขาเป็นถึงกัปตันได้ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ธรรมดา เราก็เลยติดตามผลงานติดตามฟอร์มเขามาตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายมาเชลซี พอย้ายมาเนี่ยก็ทำฟอร์มได้ประทับใจในในยุคที่ผ่านมานะคะ ยุคของแลมพาร์ดที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออนักเตะคนนี้สามารถที่จะเป็นเดอะแบกได้ต่อจากอาซานะตอนนั้นก็เลยอาชื่นชอบเป็นพิเศษในตอนนี้ประทับใจที่สุดในตอนนี้ค่ะ ที่จัดรายการอยู่ก่อนหน้าที่เป็นดีเจอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ตอบได้จริงๆว่าเชียร์ทีมไหนมาก่อน แต่พอเจอคอสต้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบนักเตะคนนี้เราติดตามผลงานคอสต้ามาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นกองหน้าสไตล์ที่ดุดัน แล้วก็ถึงแม้จะเป็นคนแบบอาละวาดก้าวร้าวแต่เขาก็มีความรักทีมรู้สึกว่าเป็นกองหน้าที่มีความน่ากลัว แล้วก็น่าติดตามก็เลยตามเขามาแล้วก็กลายเป็นเชลซีถึงทุกวันนี้ค่ะ ใช่ คือเริ่มจากการที่ชอบนักเตะมาก่อนนั่นเอง ทางน้านะคะ ทางน้าก็จะชอบแมนยู เพราะสมัยนั้นแมนยูก็จะมีตัวสไตล์อย่างโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ย ก็น้าก็จะชอบแมนยู มีเบ็คแฮม มีโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูในตอนนั้น เพราะว่าเราก็อย่างผู้หญิงจะมาชื่นชอบฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้ความเข้าใจแล้วก็ใช้ความ ชอบแบบลึกจริงๆ เพราะว่าฟุตบอลมันไม่ใช่กีฬาที่ผู้หญิงจะจะเข้าใจได้ง่ายๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือแบบว่ามันต้องใช้เวลาในการที่จะแบบศึกษาจริงๆ ต้องบอกว่าจริงๆเอิญเอิญเพิ่งได้ดูนัดที่เชลซีได้ถ้วยแชมเปี้ยนลีกนัดเนี้ยเป็นนัดแรกกับตาตัวเอง เพราะก่อนหน้านี้มันนานมาแล้วที่เชลซีได้ แล้วเอิญก็ไม่ได้ทันตอนนั้นนะคะ แล้วนัดเนี้ยคือได้ดูกับตาตัวเอง แล้วก็ดูตอนนั้นทำ reaction พร้อมกับพี่โบ๊ทด้วย ก็คือกรี๊ดกันลั่นลั่นบ้านนะคะ ตอนตีสี่คือแบบโอ้โห น้ำตาไหลร้องไห้ คือดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าปลื้มใจแทนทีมตัวเองที่มันเป็นช่วงวิกฤตจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้เชลซีมีการเปลี่ยนกุนซือมาก่อน คือเปลี่ยนโค้ชมาก่อน แล้วก็เราก็ไม่คิดว่าทูเคิลจะทำได้จนถึงจุดนี้ พอทูเคิลทำได้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ภูมิใจแค่ตัวโค้ชอย่างเดียว เราภูมิใจในตัวนักเตะด้วยที่เขาสามารถที่จะ ฮึบสู้มาจนถึงมาจนถึงถ้วยนี้ได้ คว้าถ้วยนี้ได้ เพราะเราก็คิดว่าแมนซิตี้เองเขาก็ไม่ได้ธรรมดา แล้วเป๊ปเองก็เป็นกุนซือที่เก่งมากๆคนหนึ่ง เราเราก็ยังไม่เชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเชลซีจะทำได้ แต่พอเราเห็นเอ่อนักเตะที่เล่นในวันนั้น เรารู้สึกว่าพวกเขามาด้วยความใจสู้แบบจริงๆ แล้วก็ นักเตะพยายามอย่างเต็มที่ แล้วเราก็รู้สึกว่าสมศักดิ์ศรีมากๆกับเกมนั้นค่ะ ที่เราได้ถ้วย ยู ซี แอล กลับไป
อืมครับผม ก็ดราม่าอยู่นะผมว่า
นะนะ
<chuckles> ดราม่าอยู่ค่ะ เพราะว่าทั้ง เดอะบอย ก็เจ็บ แล้วก็ซิลวาก็เจ็บค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกเออกังวลใจมากนะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนที่ซิลวาเจ็บ เพราะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราขาดตัวหลักไปอ่ะ แต่พอแป๊บหนึ่งเนี่ยลูดิเกอร์ก็ไปทำเดอะบอยเจ็บอีก แล้วก็โอ๊ยตายแล้วจะลูดิเกอร์จะใบแดงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็กังวลแล้วก็เป็นห่วงเดอะบอยด้วย เพราะเขาก็ดูเจ็บหนักไง ทีแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเดอะบอยอาจจะเจ็บไม่หนัก แต่ดูแล้วโอ้โหตาบวม
ใช่ครับ
ช้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าโอ้ยสงสารเดอะบอยนะคะ ซึ่งลูดิเกอร์ก็ขอโทษไปเรียบร้อยก็ไม่มีอะไร
ผม
แล้วก็ นี่เป็นผลของที่ได้แชมป์แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าที่ทำให้ถ้วยต่อๆมาก็คือได้มา ได้แล้วก็นักเตะของเชลซีเองก็ได้รางวัลส่วนตัว เยอะๆอย่างเช่นจอร์จินโญ่ที่ ได้แชมป์กับ อิตาลีด้วยแล้วก็มีชื่อติด ที่จะได้บอลลงดอร์เป็นที่เป็นนักเตะเชลซีด้วยครับพี่เอรู้สึกยังไง
ใช่
ใช่ค่ะ คือคิดว่าส่วนหนึ่งหลักๆเลยมันมีมันมามันมาจากผลจากการที่เราได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาก่อน มันทำให้นักเตะเนี่ยมันมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมว่า เฮ้ย เราคว้าเราคว้าแชมป์ยุโรปได้อะเราก็ต้องเก่งแล้วก็เจ๋งประมาณหนึ่ง มันมีความมั่นใจ แล้วก็นักเตะเชื่อมั่นในทีม เชื่อมั่นในโค้ช เชื่อมั่นในเพื่อนของตัวเอง ก็เลยทำให้นักเตะโชว์ผลงานได้ดีในทีมชาติ แล้วก็กลับมาเล่นในลีกได้ดีอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าพวกเขาแบบเชื่อมั่นว่าอ่าพวกเขาผ่านจุดที่ยากมาก่อนแล้ว เพราะหลังจากนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ยากไปกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องอย่างที่เราเห็น
ครับผม พี่เอิญว่าจอร์จินโญ่นี่มีสิทธิ์จะได้บัลลงดอร์ไหมครับ
โอ้โห ณ ตอนนี้ต้องบอกว่ายากนะคะ เพราะว่าจอร์จินโญ่เองก็ต้อง ไปอยู่ไปเบียดกับเมสซี่ด้วย แล้วก็ไปเบียดกับเลวานดอฟสกี้ด้วย อย่างที่บอกว่าเมสซี่เองผลงานก็เขาก็ระดับโลก
โอ้โห
แต่เอิญแต่ว่าจอร์จินโญ่มาอยู่เต็ง top three ได้เอิญก็คิดว่า เขาก็สุดยอดมากๆแล้วกับผลงานที่ทำมาทั้งปี ใช่
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.